นะคะอยู่ใกล้พื้นที่สีแดงอันตรายไหมแล้วก็ ใกล้พื้นที่สีแดงเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ตอนนี้นะคะสถานการณ์ที่กรุงเทพก็ ค่อนข้างทุกคนนะคะ ค่อนข้างจะใช้ชีวิตปกติออกไปใช้จ่าย ไปจับจ่ายซื้อสินค้าบริโภคอุปโภคกันปกตินะคะ แต่ว่าช่วงเย็นก็จะไม่มีคนเลยนะคะ ตั้งแต่ 2 ทุ่ม ไปก็ถนนก็จะโล่งแล้วค่ะ เพราะทุกคนก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะ แล้วการทำงานก็ เปิดทำงานปกติบางภาคส่วนก็ทำอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ ชีวิตประจำวันของต้องก็คือว่าต้องทำงานอยู่ที่ห้องนะคะ ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ไปไกลสุดคือปากซอยค่ะ ไปซื้อพวกผักพวกกับข้าวมาทานนะคะ เพราะฉะนั้น ตรงที่เสี่ยงๆต้องก็จะไม่ไปเลยนะคะ ก็ปลอดภัยดีค่ะทุกคน แล้วก็ อยู่ถามว่าอยู่แต่ห้องเนี่ยเบื่อไหม ก็เบื่อนะคะ ต้องก็หากิจกรรมทำนะคะ เช่นปลูกต้นไม้ข้างระเบียงทำงานบ้าน แล้วก็อ่านหนังสือฟังเพลง ดูซีรีส์ดูหนังนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เบื่อ เวลาทำงานเครียดๆก็นอนพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ก็ไม่ถือว่าก็ต้องเซฟตัวเองมากๆนะคะ ไปตรงไหนก็ต้องระวังตัวมากๆเลยค่ะ เพราะว่า คนก็ติดเยอะ เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปนะคะ แต่ว่าถามว่ากลัวไหมก็มีกลัวๆบ้าง แต่ว่าเราก็ต้อง ทำมาหากินกันต่อไปนะคะ ต้องก็มาให้กำลังใจทุกคนนะคะ ที่ท้อที่ รู้สึกเหนื่อยกับช่วงนี้นะคะ ทุกคนก็มีปัญหากันหมด แล้วก็เครียดนะคะ บางคนก็ตกงาน บางคนก็ไม่มีงานทำเลย แล้วก็ต้อง ย้ายออกไปนะคะ ต้องก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ผ่านมันไปได้นะคะ ต้องขอส่งกำลังใจไปให้ทุกคนให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะ ต้องก็ จะเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งที่จะทำให้ทุกคน มีความสุข ก็ รู้สึก ต้องเข้าใจนะคะสถานการณ์ตอนนี้ทุกคนก็เครียดกันหมดรวมทั้งต้องก็เครียดด้วยค่ะอยากกลับบ้านไปหาพ่อแม่มากๆเลยนะคะที่ต่างจังหวัดแต่ว่าก็ไม่ได้เดินทางไปนะคะเพราะว่าต้องมีการกักตัวอีกแล้วก็เสีย ค่าตรวจอะไรหลายอย่างตอนนี้ต้องก็ไม่มีเงินเหมือนกันนะคะก็เลยต้องเก็บตัวแล้วก็ไหนจะค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเช่าค่ากินค่าอยู่อีกนะคะเราก็ต้องเซฟสุดๆเลยค่ะปีนี้ก็ติดหนี้เยอะเหมือนกันค่ะต้องมันบางช่วงมันตอนมันหมุนไม่ทันนะคะก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาให้มันผ่านพ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยๆทยอยใช้ไปค่ะก็ ขอให้ทุกคน ไม่ต้องเครียดนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะให้ปลอดภัยแล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็พกแมสไปด้วยค่ะความสุขกับการใช้ชีวิตกันต่อไปด้วยนะคะก็ขอบคุณนะคะที่มากดติดตามเที่ยวกินรีวิวค่ะตอนนี้ต้องก็จะไม่ได้ไปทำคลิปท่องเที่ยวต่างๆนานาแล้วนะคะตอนนี้ก็อาจจะแบบมานั่งพูดคุยกันกับทุกคนนะคะเล่าประสบการณ์ เล่าเรื่องราวชีวิตในแต่ละช่วงวัยให้ทุกคนฟังแล้วก็อาจจะ เล่นเกมให้ดูร้องเพลงบ้างนะคะช่วงนี้ก็อย่าเบื่อกันนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจต้องให้ต้อง มีทุกวันนี้นะคะขอบคุณจริงๆค่ะเดี๋ยวต่อคลิปต่อไปจะมาพูดคุยเรื่องอะไรกันนั้นก็กดติดตามไว้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะทุกคนวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่นะคะ